เอ้ยท่อไอเสียของรถ Honda ซี อาร์ วี เจ หนึ่ง เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน นะคะ ซึ่งท่อไอเสียของรถรุ่นนี้น่ะเขาจะคล้ายๆกับท่อไอเสียของรถ Honda Civic นะคะ แต่ว่าเขาจะมีลักษณะโดดเด่นกว่าก็ตรงที่หนึ่งแหละเขามีลักษณะใหญ่กว่ายาวกว่า แล้วก็จะมีรูอ่ะรูตะแกรงด้านนอกมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราไม่รู้รุ่นรถไปเจอท่อไอเสียน่ะ พวกเราก็จะแยกกันไม่ออกกันเลยนะ ว่าอันไหนคือ ซี อาร์ วี และอันไหนคือท่อไอเสียของ Honda Civic นะคะ Honda ซี อาร์ วี ตัวนี้น่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะ ลักษณะโดดเด่นก็คือจะมี ตัวนูนๆตรงฝาครอบทั้งตรงกลางตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีฝาครอบด้านในของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ น้ำหนักไส้ก็จะมีอยู่ที่สองก้อนหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ค่าตัวของ ซี อาร์ วี ตัวนี้จะสูงเกือบ หนึ่งหมื่น กันเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ